ครับผมสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับเกาะติดสถานการณ์ราคาทุเรียนให้เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน ห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับท่านผู้ชมครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับสวัสดีคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาแล้วก็ผู้ที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยร่ำรวยนะครับผมสาธุ <laughs> รวยไปด้วยกันครับวันนี้ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปเลยแล้วกันนะครับผมเริ่มให้วันนี้ที่พวงมณีนะครับมีราคารับซื้อมากที่สุดในวันนี้นะครับหลายเจ้าหลายลงนะครับเอามาคัดมาไว้ตรงนี้นะครับพวงมณี เอ บี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับวันนี้ C หนึ่งร้อยสี่สิบห้า D หนึ่งร้อยสิบนะครับส่วนก้านยาววันนี้ เอ บี นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วก็ C หนึ่งร้อยสามสิบห้าส่วน D เนี่ยหนึ่งร้อยนะครับผมนกกระจิบ เอ บี หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับนวลทองจันทร์ เอ บี หนึ่งร้อยเก้าสิบครับ C หนึ่งร้อยสี่สิบครับ กระดุมนะครับวันนี้ เอ บี หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ C หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วก็ D หนึ่งร้อยนะครับส่วนชะนีวันนี้ เอ บี หนึ่งร้อยห้าสิบห้าโหลดลงมาหน่อยนึงนะครับ C หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็ D หนึ่งร้อยห้านะครับส่วนจันนะครับจันหนึ่งถึงสิบวันนี้ เอ บี หนึ่งร้อยหกสิบห้า C หนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วก็ D หนึ่งร้อยนะครับหมอนทอง อุ้ยราคาลงนะครับวันนี้ราคาลงหมอนทอง เอ บี สองร้อยห้าถึงสองร้อยสิบนะครับ เอ บี ซี หนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับ อ่า C หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่าหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับ C หนึ่งร้อยหกสิบห้าแล้วก็ D หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับนี่คือราคาทุเรียนของภาคตะวันออกมีติดมานิดนึงนะครับแถมมาให้ภาคเหนือนะครับ เอ บี สองร้อย C หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็ D หนึ่งร้อยยี่สิบครับนี่คือราคาทุเรียนของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน ห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก บอกไว้ก่อนนี่เป็นแนวทางนะครับที่มีการรับซื้อมากที่สุดในวันนี้นะครับถูกคัดสรรมาเพื่อเป็นแนวทางให้พ่อพี่น้องได้รับรู้รับทราบนะครับเพื่อที่จะค้าขายนะครับเป็นแนวทางให้กับตัวเองนะครับฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยและแอดมินก็ส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับพ่อแม่พี่น้องให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค้าขายกันนะครับมีความสุขวันนี้ผมเองต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกท่านสวัสดีครับ